ไม่ถึงกับเปิดตัวเขาเอาดอกไม้มาแสดงความยินดี
ไม่ถึงกับเปิดตัวเลยเปิดเลยแหละ
หรอ
แต่คือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
เออ
ไม่ก็ครั้งที่แล้วไปแซวเขาเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
แต่คู่นี้หวานมากคุณผู้ชม เราได้เห็นหน้าแล้วนะคะในงานอีเวนต์งานหนึ่งด้วยนะคะสำหรับแฟนของคุณมินพีชญานะคะสถานะเขาบอกว่าจะเรียกอะไรก็เรียกไปนะคะเขาจะขอแต่งงานไหมค่อยว่ากันอีกทีแต่ว่าเตรียมการเรื่องลูกไว้แล้วนะคุณเป็นยังไงบ้างไปฟังค่ะ
ค่ะ
ไม่ถึงกับเปิดตัวเขาเอาดอกไม้มาแสดงความยินดี
ไม่ถึงกับเปิดตัวเลยเปิดเลยแหละ
หรอ
แต่คือเป็นการเปิดตัวครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
เออ
ไม่ก็ครั้งที่แล้วไปแซวเขาเปล่าอ๋อ
อ๋อ
ช่วยไม่ได้เรา lucky in game lucky in love
อาการมันเป็นยังไงล่ะหอบเขาหอบดอกไม้ดอกกุหลาบนะ
เออ
มาให้ถึงหน้าเวทีเลย่
ใช หอบดอกกุหลาบเขาบอกว่า100ดอก
อ๋อนับแล้วเหรอ
เขาเขียนอยู่ในการ์ด
อ๋อ
ความหมายคืออะไรอ่ะ
ความหมายคืออะไรนะ แบบเหมือนรักนิรันดร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แสดงถึงความมั่งคั่งอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆรู้สึกไงคนมองว่าเปิดตัวครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีเพราะเราก็ไม่ได้ปิดเราก็ไม่ได้เปิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่เราอาจจะไม่ได้ไปชอบแบบมาพูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเป็นผู้หญิงเนาะเรียกอะไรเรียกคุณเค
กิจเขียนข่าว เออเขาเป็นคนที่ไหนครับดูเหมือนเป็นลูกครึ่งเลยปะ
ไม่ค่ะแต่ว่าเขาพูดภาษาอังกฤษเป็นหลักใช่
อ๋อ
พอ
ก็เป็นนักธุรกิจแหละ
เอาแค่พอสังเขป
ก็เป็นนักธุรกิจท่านหนึ่งค่ะท่านหนึ่ง
เออ
ใช่เป็นเพื่อนค่ะเป็นเพื่อนอย่างที่สัมภาษณ์มาตลอดเพื่อนกันมา10 ปีแล้วค่ะถ้านับรู้จักกันปีนี้น่าจะ12 ปีแล้วค่ะ
โอ้
ใช่ ก็ นั่นแหละค่ะ
อ้าว
<laughs> ไม่รู้เริ่มตอนไหนเหมือนกันต้องเรียกเขามานับ
นับตั้งแต่
เออ
ใช่
ตอน
คือม
ค่าเบอร์นั้นไหมั
นเป็นเพื่อนกันมาตลอดอ่ะมันไม่รู้จะนับตอนไหนอ่ะปีกว่า
เออ ใช่
มีฝ่ายที่เป็นแฟน
เอ้ย
ไม่มันไม่มีสถานะบอกนะตอนแรกอ่ะใช
เออ
อ๋อ่
ก็เปิดตัวแล้วไง
เหมือนแบบเหมือนข้าม friend zone อะไรอย่างเงี้
เอ้ย
เอ้ย
ยข้าม friend zone
แล้วตอนนี้เรียกแฟนได้เต็มปากไหมคะ
ข้ามยากแต่ข้ามได้นะ
เราเรียกเต็มเต็มเลยไหม
เออเรียกแฟนได้เต็มปากไหมคะตอนนี้
พี่จะได้เขียนถูก
เออ
พยักหน้าให้ด้วย
เรียกอะไรดีเรียกอะไรดี
ก็เรียกแฟนแล้วแหละ
อืมก็เปิดตัวขนาดนี้แล้ว
เออ
เรียก อยากเรียกอะไรก็เรียก
<laughs>
ที่จะเรียกเราเรียกว่าแฟนได้ไหม
ก็คนรู้ใจอะไรอย่างเงี้ยก็คบกันอยู่อ่ะก็คบกันอยู่อ่ะดูแหละ
เออ ก็เป็นแฟนนั่นแหละ
เรียกอะไรก็เรียกไป จริงๆตอนสมัยเป็นเพื่อนมีคนเชียร์เยอะมากแม่มินก็เป็นหนึ่งในนั้น
<laughs> อ๋อ
ใช่แล้วมินก็เลยบอกว่าเฮ้ยอย่าพูดแบบนี้นะแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเรายังพูดกับแม่อยู่เลยว่าแบบเราไม่สามารถคิดกับเขาแบบนั้นได้เพราะมันเป็นเพื่อนไงใช่จริงๆคุณพ่อก็ถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็
เออ
ชิลๆอะไรอย่างเงี้ย
พ่อเขาหรือ
เพราะ
ว่าเรา
เรา
ถ้าเขาคุกเข่าขอแล้วคะ
ก็คง <laughs> ก็คงเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ๋อมินเตรียมพร้อมเตรียมการไว้หมดแล้วค่ะ เรียแบบไปนานแล้วค่ะใช่เตรียมการไว้นานแล้ว
นี่นะคะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ข้ามเฟรนด์โซนมาได้นะคะรู้จักกันมานะคะคบกันเป็นเพื่อนมา
ใช่ค่ะ
12 ปี
อืม
ข้ามมาได้นี่ก็ถือว่าคุณพ่อนี่เชียร์เลยแหละว่าอยากแต่งอยากให้แต่งอะไรอ้ย่างนี้นะ
โอ นะคะ
ติดตามความน่ารักของคู่นี้กันต่อไปนะคะ
ค่ะ